ฟ้าหลังฝนพี่น้องเอ้ย ฝนหยุดไปว่าหั้นเด้ โอ้ย ข้อยย่างมาใกล้เพิ่นเซาฮ้องหน่อยหนึ่ง เสียงจักจั่น ฝนหยุดไปว่าหั้น บัดนี้แดดจ้าเลย ให้เบิ่งท้องฟ้า พอฝนหยุดแล้วก็แดดจั่งซี้เด้ น้ำยังอันโหงอยู่อันนี้เด้ นี่พี่น้อง นี่ บัดนี้เบิ่งอันบรรยากาศ <laughs> จั่งซี้อยู่ เมื่อวานก็เป็นจั่งซี้พี่น้อง ตกป๊าบตกมาแบบนี้แหละ แล้วก็แดดแจ้งแป้งจั่งซี้แหละ แล้วก็จักหน่อยก็มีอีกเด้ฝน กะธรรมชาติเนาะพี่น้อง ลมเย็นดี สะออนบักนาว บักนาวก็ดกดกเด้ ต้นบักนาว ว่างั้นนกเพิ่นบินไป อันยกอันมือถือขึ้นบ่ทัน สามสี่โต เพิ่นบินไปพู้น ให้ฟังเสียงธรรมชาติ ข้อยย่างไปหั้นแล้วเพิ่นก็เงียบลง ข้อยเลยถอยออกมา ผีเสื้อก็บิน มักนั่งซี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศ เสียงดังระงม ชินแล้วพี่น้อง แต่ว่าข้อยว่ามันเป็นเสียงธรรมชาติดี ข้อยชินแล้วเด้ ผู้ลางคนว่า ป๊าด ดังแท้ บ่หนวกหูบ่ จั่งซี้นะ ก็คิดเนาะ ข้อยว่าข้อยธรรมชาติแล้วนะ ข้อยชินแล้ว ข้อยมักนั่งเบิ่งเนี่ยบรรยากาศอันท้องฟ้าก้อนเมฆเนาะพี่น้อง มันก็จะแบบว่าลมเอื่อยๆ เย็นสบายนะ มักเป็นบรรยากาศแบบนี้